ชาเปอร์ถามซิแม่ชีชื่ออะไร
แม่ชีชื่ออะไร
น้ำฝนครับ อ๋อ ฮ่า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  เฮ้ยโครงกระดูกเหมือนกันเลย โครงกระดูกเหมือนกันเลยอ่ะใส่ชุดเหมือนกันเลยอ่ะเด็กคนเนี้ย
ไม่กระดูกหายไปอ่ะ
ฮะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ งานฮาโลวีน
โสสามเดย์
ที่ สวนสมเด็จที่ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะทุกคน
ไม่มันไม่ใช่สารกลาง
มันคือศาลากลางค่ะมันคือสวนสมเด็จนั่นแหละมันคืออยู่บริเวณเดียวกันนี่ค่ะบรรยากาศภายในงานนะคะทุกคนโอ้โหวันนี้เราเปิดคลิปกันนี่เลยค่ะกับบรรยากาศผีๆปี 2024 เย
ไม่ปี้ 2023
นี่ใครแต่งหน้าให้เนี่ยบอกก่อนดิใครแต่งหน้าให้
แม่นี้อ่ะ
แม่เนยาโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงค่ะไป้าย
อย่าเพิ่งปิดนะ
แห่ก่อน ไปไหนทางไหน ไปทางนี้ทางนี้ก็จะมีของกิน ป่ะ วันนี้นะคะเราพาเด็กมาเดินถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ว้าววันนี้มากับเพื่อนโตด้วยค่ะเดี๋ยวเราพาแชมเปอร์นะไปถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอตามจุด โอ้โหไม่เห็นเลยมั้งตัวใหญ่ขนาดนี้ ฮะ ตรงนู้นไม่รู้ว่าน่าจะเป็นที่แค่ถ่ายรูปคนเยอะมากทุกคน ฉันอุตส่าห์แต่งตัวเป็นผีมานะแต่ว่าเพื่อนฉันไม่แต่งตัวเป็นผีเพราะว่า หน้าสดอยู่แล้วน่ากลัวอยู่แล้ว <laughs> น่ากลัวอยู่แล้วค่ะ แชปดูสิฮัลโหล ว้าวแห่หน่อยได้ไหมคะแห่หน่อยได้ไหมคะ แห่ไม่ได้ใส่หน้ากากอยู่ <laughs> ไม่ยอมแห่ คนเยอะมากทุกคนคนเยอะ ฉะเชิงเทรานี่จัดดีทุกปีนะคะแต่ว่าพื้นที่ก็จะแบบคับแคบนิดนึงจริงๆแล้วอยากแบบว่าให้ขยายพื้นที่ความกว้างของงานหน่อย ฝากบอกต่อถึงการท่องเที่ยวจังหวัดด้วยนะ <laughs> ดูดิทุกคนคือเขาใช้ต้นไม้แบบมาตกแต่งอ่ะคือบรรยากาศมันแบบดีมากอ่ะจริงๆเราไม่ค่อยน่ากลัวหรอกบรรยากาศ ไม่น่ากลัวคนเยอะแต่ถ้าเกิดคนเงียบๆก็อาจจะน่ากลัวเนาะ สวัสดีค่ะนี่เราเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย เหมือนกันเลย เป็นพวกเดียวกันปะ <laughs> จริงๆถ้าเกิดบริเวณเนี้ยถ้าแบบไม่ได้จัดงานหรือไม่ได้อะไร ก็จะแบบว่ามันก็จะแบบประมาณ feel แบบเงียบๆอ่ะตอนกลางคืนก็จะไม่ค่อยมีใครเข้ามาเท่าไหร่นะ แต่พอมันมีงานอ่ะมันก็กลับกลายเป็นว่าตรงเนี้ยคือมีสีสันขึ้นมาเลยอ่ะ โอ้ my god นู่นแชปเปอร์ไปถ่ายกับพี่นางรำสิไป โตไปถ่ายกับนางรำไป
ไปซื้อของกินก่อนได้ไหมอ่ะ
เออเดี๋ยวพาไปซื้อไปถ่ายกับนางรำก่อนแล้วจะให้ไปซื้อของกิน โอเคไหม
ของเล่นด้วยใช่ไหม ซื้อของได้ไหมอ่ะ ซื้อของได้ไหม
อันนี้เป็นเวทีฮาโลวีนก็สามารถขึ้นไปถ่ายบนเวทีได้นะคะทุกคน ไปถ่ายรูปกับพี่เขาไปเดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปให้ โอ้โห ถามพี่เขาซิว่าพี่เขาชื่อผีอะไร
เสียอะไรคะ
ผีนางร <laughs> ผีนางรำแห่ทีนึง แห่ทีนึงน้องแชปเปอร์แห่แต่พี่เขาทีนึงเราเป็นผีโครงกระดูกแบบแห่อะ
แบ
แบ <laughs> เด็ดมากดูทุกคน เลิศ
แบแบแบอะไรก็ไม่
เลิศมากเข้ากับหน้าเพื่อนมากเลยเสียง เวลามันชอบแบบร้องหาผู้ชายอะ
กูไม่เคยลองแบบ
เสียงนี้เลย <laughs> ไม่เคยร้องแบบนี้ร้องไง <laughs> โอเค เสียงผ่าน ทุกคนในงานคือมันมีสถานที่ให้ถ่ายรูปแล้วใช่ป่ะแล้วก็เขาก็จะมีซุ้มของกินต่างๆมาตั้งบูธกิจกรรมเนาะถ้าเกิดแบบว่าใครหิวแบบมาเดินถ่ายรูปแล้วก็หิวอะไรเงี้ย ก็สามารถมาหาของกินในงานได้นะคะ แต่ละซุ้มเขาก็จะตกแต่งแบบธีมฮาโลวีนเลยค่ะดู เลิศอยู่นะก็คือไม่ต้องถ้าใครหิวๆก็หาในงานได้เลยก็คือไม่ต้องออกไปกินข้างนอกเลิศอยู่นะ เพื่อนพูดเลย <laughs> ซื้อกินอะไร เพลินนมก็มานะจ๊ะเพลินนม แต่ว่าร้านก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะทุกคนก็พอแบบกรุบกริบกรุบกริบเนาะ ก็พอโอเคอยู่ เปอร์ครับ เป็นไงสรุปกินอะไร ไม่เห็นซื้ออะไรเลย
อุ้ยอะไรอ่ะแกล้งเหรอ
เออ หรือว่าซื้อมีให้ซื้อแต่เราไม่ได้มองมัน
ไม่มี
มีแต่เครื่องดื่มส่วนมากเป็นส่วนมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเรามาดึกด้วยเรามาประมาณ3 ทุ่มแล้วทุกคนคือเครื่องดื่มเขาก็แบบบางร้านเขาก็เก็บแล้วอะไรอย่างเงี้ย ชอบตรงนี้มากเลยเนี่ยอยากรู้ว่าคนที่ขึ้นไปแบบว่า เอาผ้าขึ้นไปข้างบนต้นไม้อ่ะคือเขาปีนขึ้นไปยังไงน่าจะบันไดสูงมากอ่ะทุกคน คนตกแต่งก็ช่างตกแต่งจริง อุ๊ย ดูพี่โครงกระดูกสิ ขาเขอชี้โดชี้เดเลยแชฟดูพี่โครงกระดูกดินู่นน่ะ อุ้ยเขาทักทาย
แอดมาเร็ว
ต่อยได้ไหมเนี่ย
เขาทักทาย เป็นไงคะน่ากลัวไหมคะ
ร้อนมากกว่าน่ากลัว
เธอจะกลัวทำไมฉันแต่งตัวแขนยาวยิ่งกว่าเธออีกฉันยังชิลเลยเห็นป้าแต่งตัวแบบเก๋ๆทำไรชปเปอร์ทำไรอ่ะ ว้าวโอ้
ถามมั่วเอง
โห ทำอะไรกัน เธอทำอะไรกัน
ดูทางนี้เปอร์
อ๋อพอถ้าเกิดแบบมีคนผ่านมาเขาก็จะร้องไงชปเปอร์ เขาร้องถ้าเกิดมีคนผ่านอ่ะ หรือเขาจะมีเวลาของเขา <laughs>
ตายแล้ววะ
ฮ่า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 
เฮ้ยมือหลุด
เฮ้ยโครงกระดูกเหมือนกันเลย โครงกระดูกเหมือนกันเลยอ่ะใส่ชุดเหมือนกันเลยอ่ะเด็กคนเนี้ย แต่ละที่เราจะสามารถแบบว่านั่งถ่ายรูปได้บ้างพอกรุบกริบนะคะทุกคนจริงๆก็สามารถนั่งได้ยาวนานนานแหละแต่ ถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนมาต่อคิวถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงแบบไม่ได้นั่งนานเนาะ เราคงจะต้องแบบว่าพอถ่ายเสร็จปุ๊บก็ต้องรีบ move ออกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้คนอื่นเขาได้แบบมานั่งถ่ายต่อ เดี๋ยวเราไปโซนนู้นกันบ้างดีกว่าค่ะ แชมป์ไปดูลุงพีไหมลุงพีเป็นหมอผีน่ะนั่งอยู่นั่นน่ะดูดิ สวัสดีค่ะหมอผี อุ้ยตายแล้วหมอผีคนนี้เลี้ยงผีด้วยเหรอคะ
ลูกพี่งอแงแล้ว
ลูกพี่งอแงแล้วทำไมยุงกัดเหรอลูกยุงกัดเหรอคะโอ้โหตายแล้วเห็นหมอผีมานั่งแต่เมื่อคืนแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะลุงพีมยัง <laughs> โอ้โหทำไมหมอผีคนนี้ผมไม่ยาวแล้วคะแสดงว่าไปตัดผมมาแล้วใช่ไหมคะ <laughs> โอ้โห อันนี้อะไรนะประสิทธิโชคหรือเปล่าเนี่ย
ยืนโชว์เนี่ย
ประสิทธิโชค
ใส่แพมเพิร์สมานะ
<laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศของทีมหน่วยกู้ภัยนะคะทุกคน
มันงอแง
เป็นทีมหน่วยกู้ภัยค่ะที่แบบเขามาจัดบูธตรงนี้เนาะ หมอผีแล้วหน้าตามากอันนี้อะไรอ่ะประหลัดขิกเหรอ
ใช่ ของใครก็ไม่รู้
ประหลัดขิก นะแม่เห็นแล้ว อ่ะเข้าไปดูข้างในแชปเปอร์อุ้ยมีผีอยู่ข้างในด้วย
คนเดียวเปล่า
แล้วน้าโผไปไหนเนี่ย ต่อ มาสิลูกกู้ภัยทำถึงมากค่ะ
แอปพี่ไปดิ
แชปเปอร์ถามซิแม่ชีชื่ออะไร
บัญชีชื่ออะไร น้ำฝนครับ
อ๋อ น่ากลัวไหมลูก
เหมือนใส่คอนแทคเลนส์อะ
เขาใส่คอนแทคเลนส์ <laughs> รู้อีกนะเราอ่ะอย่ารู้ดีสิแกล้งทำเป็นกลัวหน่อยเอาไป ไปทางนู้นลูกเดินผ่านทางนู้นไป ทำถึงมากๆโอ๊ย แชฟเขามีห้อยตรงนู้นด้วยน่ะ ดูดิไปถึงข้างบนเลยทุกคน เขาทำแบบมีควันมีอะไรด้วย แชฟดูสิ ดูน้องคนนั้นร้องเลย กลัวไหมลูกกลัวไหม ไม่กลัวโอ้โหเก่งมาก พูดหน่อยสิพูดหน่อย แชฟไปดูสิป๊าป๊าเรียก
อะไรคะ
โอ้ยคนเยอะมาก บรรยากาศทำถึงมากทุกคน ดูทำถึงมากเลยอ่ะแชปเปอร์ แชปเปอร์พี่เขาคือคนนั้นเปล่า
พ่อมาเป็นลูกไง
ขอเป็นลูก เอาไป ไปทางนี้ลูกคนเดินจะได้ถ่ายบ้าง คนนี้ใครอ่ะ แชป ชูสองนิ้วด้วยชูสองนิ้วโอ้โห น่ากลัวมากเลย เอาไปลูก ตรงนี้เป็นบูธกิจกรรมของท่องเที่ยวจังหวัดนะคะทุกคนก็สามารถไปแต่งหน้ากันได้วันนี้วันเดียวน่าจะมีสัก1 เดือนนะคะอ๋อไม่ใช่ <laughs> มีสัก1 เดือน น่าจะแต่งทุกวัน <laughs> ชอบ
รับหนังสือไปได้นะคะ
ค่ะอุ้ยเขาให้หนังสือฟรีด้วยปีนี้
72 เส้นทางค่ะ ของประเทศไทยนะ
น่ะพออ่านปุ๊บก็ไปบวชได้เลยใช่ไหมคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ
เป็นวัตถุมงคลค่ะ เราจะได้รู้ว่าไปจังหวัดนี้เราต้องมีอะไร
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ได้หนังสือด้วยขอบคุณครับก่อนลูกได้หนังสือกลับบ้านด้วย ผีสวยไหมเนี่ยผีในบูธนี่สวยไหม มองก่อน <laughs> สวยไหมครับ มองแป๊บ
สวยหรือแปลก
<laughs> สวยไหมคะ
จะแปลก
เอาไปครับ
ใช่ด้วย
ไม่ได้เราต้องบอกพี่เขาสวยสิ เอาไป ยิ่งอยู่ใกล้ลำโพงยิ่งหลอน หลอนมาก อ่ะไปยัง มา
สุขสันต์วันฮาโลวีนนะคะ
ใครชอบคลิปนี้ทำไงคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย